ในเดือนมีนาคมนี้นะคะ ก็เป็นฤดูกาลใหม่ที่เราจะต้องสศท.6ของเราจะต้องร่วมในการลงปฏิบัติงานจัดเก็บข้อมูลไม้ผลนะคะเงาะทุเรียนมังคุดลองกองในปี 2565 นี้นะคะ ก็ในพื้นที่ของจังหวัดระยองจันทร์ตราดของเรานะคะ ก็จะต้องจัดเก็บข้อมูลให้แล้วเสร็จนะภายในวันที่ 10 มีนานะคะ พวกเรานะแล้วก็จะต้องนำมาบันทึกข้อมูลให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 15 มีนานะคะแล้วก็สายสำรวจที่เราได้วางแผนการจัดเก็บข้อมูลไว้ก็คือ4สายสำรวจเนาะที่วางแผนกันไว้ แล้วก็ส่วนที่พวกเราที่เหลือก็จะเป็นหน้าที่ในการบันทึกข้อมูลนะคะมาช่วยกันบันทึกข้อมูลสำรวจเสร็จก็มาช่วยกันบันทึกด้วยนะคะแล้วก็สายสำรวจที่ดำเนินการ สำรวจข้อมูลในพื้นที่ก็ทยอยส่งแบบข้อมูลมาเพื่อให้เจ้าที่ที่อยู่ที่นี่ได้บันทึกข้อมูลนะคะ เพราะว่าเราจะต้องจัดทำข้อมูลตรงนี้เพื่อส่งให้กับศูนย์สารสนเทศการเกษตรนะคะ เพื่อ จะต้องวิเคราะห์ข้อมูลเบื้องต้นเสนอคณะกรรมการสารสนเทศของสสคก่อนนะคะ แล้วก็พวกเราพร้อมไหมคะ พร้อม ไปงั้นพวกเราไป
ของใหญ่นี่เป็นผอ.ส่วนสารสนเทศการเกษตรก็จะทำหน้าที่ในการจัดเก็บข้อมูลด้านการเกษตรส่วนแผนส่วนวิจัยเขาก็ทำหน้าที่ของเขาตามภารกิจของเขาน่ะ ก็หน้าที่ของพี่ก็คือจัดเก็บข้อมูลการเกษตรทุกชนิดแหละพืชประมงปศุสัตว์อะไรเงี้ยตามฤดูกาลของมันนั่นแหละฤดูไหนเป็นสินค้าอะไรเราก็จะจัดเก็บเพื่อจัดทำข้อมูลเพื่อเอาข้อมูลไปเป็นสถิติ แล้วก็เพื่อใช้เป็นวางแผนวางนโยบายในแต่ละฤดูแต่ละฤดูกาลของเรา ไม้ผลก็คือเราทำทุกปีอยู่แล้วก็ร่วมกับกรมส่งเสริมการเกษตรร่วมกับของกรมวิชาการเกษตรของผอ.ตู่อะไรเงี้ยนะเป็นคณะทำงานร่วมกัน จะทำข้อมูลแล้วก็เพื่อเอาไปข้อมูล มา ถกร่วมกันในวันที่ 29 อีกทีเพื่อจะเอาข้อมูลเนี่ยเสนอให้กับทางผู้ว่า ผู้ว่าก็จะได้เอาข้อมูลไปบริหารจัดการ แล้วก็ข้อมูลตรงนี้ก็จะเสนอเข้าคณะฟรุตบอร์ดของกระทรวงเกษตรเขาจะประชุมประมาณต้นเดือนเมษาเพื่อจะได้ดูว่าปีนี้มันจะมากมันจะน้อยขนาดไหน มันจะออกเมื่อไหร่ มันจะกระจุกยังไงตอนไหนเมื่อไหร่อะไรเงี้ยอันนี้ก็วัตถุประสงค์ในการทำงานของเรานี่แหละก็ทำทุกปีเพื่ออย่างเงี้ยเพราะ ถ้าพวกเราไม่ออกมามันก็ไม่รู้ปริมาณเนาะ ก็ไม่งั้นถ้าไม่รู้ปริมาณมันก็ไม่สามารถจะไปวางแผนอะไรได้ไงเพราะว่า เราก็พยายามที่หน่วยงานของกระทรวงเกษตรก็พยายามที่จะเป็นหนึ่งเดียวกันจะต้องทำข้อมูลร่วมกันให้เป็นข้อมูลเมื่อก่อนมันจะข้อมูลมันจะตีกันไงกรมส่งเสริมก็มาตัวนึงสสกก็มาตัวนึง หน่วยงานอื่นเกษตรกรก็มาอีกตัวหนึ่งหรืออะไรยังไงเงี้ยมันพูดกันไม่เป็นเสียงเดียวกันไงแต่เนี้ยเราพยายามทำเพื่อให้เป็นพูดหนึ่งเดียวละกระทรวงเกษตรต้องเป็นข้อมูลตัวเดียว จะต้องใช้ตัวเนี้ยไปบริหารจัดการ ตัวนี้ตัวเดียวก็